จากกองทัพที่เคยใช้แต่อาวุธยุคสงครามเย็น สู่การเป็นกองทัพที่มีระบบจรวดพิสัยไกล และปืนใหญ่อัตราจรที่ทันสมัย นี่คือการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฝ่ามือของกองทัพกัมพูชา ที่เกิดขึ้นภายใต้การสนับสนุนของมหามิตรอย่างสาธารณรัฐประชาชนจีน หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ แต่เคยสงสัยไหมครับว่า อาวุธแต่ละชิ้นที่จีนมอบให้กัมพูชานั้น มันมีหน้าตาเป็นอย่างไร มีสเปคทางเทคนิคที่น่ากลัวขนาดไหน และมีขีดความสามารถในการรบที่แท้จริงเป็นอย่างไร Part ที่ 1 The Game Changer หมวดอาวุธโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ เรามาเริ่มกันที่หมวดอาวุธที่ถือเป็นหัวใจ และเป็นหน้าเป็นตาที่สุดของกองทัพกัมพูชายุคใหม่ นั่นคือหมวดอาวุธโจมตีระยะไกลครับ PHL-03 มังกรพ่นไฟพิสัยไกล พระเอกของงานนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก PHL-03 หรือในเวอร์ชันส่งออกที่เรียกว่า AR-2 ครับ นี่คือระบบจรวดหลายลำกล้อง หรือ MRL ที่จีนพัฒนาโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจาก BM-30 Smerch ของรัสเซีย และมันคืออาวุธที่ยกระดับกองทัพกัมพูชา จากระดับป้องกันตัวเอง ไปสู่ระดับที่มีขีดความสามารถในการป้องปราม และโจมตีเชิงรุกได้ทันที ขนาดลำกล้อง 300 มิลลิเมตร จำนวนท่อยิง 12 ท่อ ติดตั้งบนรถบรรทุกแชสซี 8x8 ระยะยิง 70-130 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับชนิดจรวด ระบบนำวิถีมีทั้งแบบไม่นำวิถี ยิงฝนจรวดธรรมดา และแบบนำวิถีด้วยดาวเทียมและแรงเฉื่อย หรือ GPS INS ซึ่งให้ความแม่นยำสูงมาก โดยมีค่าความคลาดเคลื่อนจากเป้าหมาย CEP ไม่เกิน 50 เมตร หัวรบสามารถติดตั้งหัวรบได้หลากหลาย ทั้งหัวรบระเบิดแรงสูง HE Frag หัวรบเพลิง Incendiary และหัวรบที่อันตรายที่สุดคือหัวรบแบบคลัสเตอร์ ที่บรรจุระเบิดลูกปรายหรือ Submunition ได้ถึง 623 ลูกต่อจรวด1นัด สามารถทำลายเป้าหมายเป็นวงกว้างได้ในพริบตา อัตราการยิงสามารถยิงจรวดทั้ง 12 นัด หรือ full salvo ได้ ภายในเวลาไม่ถึง 1 นาที ตัวเลขพวกนี้บอกอะไรเรา มันบอกว่า PHL-03 ไม่ใช่อาวุธสำหรับยิงสู้กันตามแนวชายแดนครับ แต่มันคืออาวุธทางยุทธศาสตร์ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายเป้าหมายมูลค่าสูงในแดนลึกของฝ่ายตรงข้าม ไม่ว่าจะเป็นสนามบิน ท่าเรือ ศูนย์บัญชาการ คลังอาวุธ หรือแม้กระทั่งที่รวมพลของทหารขนาดใหญ่ ด้วยระยะยิง 130 กิโลเมตร และหัวรบแบบคลัสเตอร์ มันสามารถสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างได้ชนิดที่ว่า เปลี่ยนพื้นที่เป้าหมายให้กลายเป็น Killing Zone ได้เลยทีเดียว SH-1 ปืนใหญ่เคลื่อนที่เร็ว ถ้า PHL-03 คือค้อนปอนที่ทุบทำลายเป้าหมายขนาดใหญ่ SH-1 ก็เปรียบเสมือนมีดผ่าตัดที่เฉียบคมและว่องไวครับ นี่คือระบบปืนใหญ่อัตราจรขนาด 155 มิลลิเมตรที่จีนพัฒนาขึ้นเพื่อตลาดส่งออกโดยเฉพาะ ขนาดลำกล้อง 155 มิลลิเมตรทับ 52 คาลิเบอร์ ตัวรถติดตั้งบนรถบรรทุก 6x6 มีความคล่องตัวสูง ระยะยิง กระสุนธรรมดา 25 กิโลเมตร กระสุนพิเศษ 38-40 กิโลเมตร กระสุนติดจรวดช่วยขับ สูงสุดถึง 53 กิโลเมตร อัตราการยิงสูงสุด 8-10 นัดต่อนาที ระบบควบคุมการยิง เป็นระบบดิจิทัล มีคอมพิวเตอร์ช่วยคำนวณการยิง ทำให้ตั้งปืนและยิงได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ หัวใจของ SH-1 คือความคล่องตัวครับ มันถูกออกแบบมาสำหรับยุทธวิธียิงแล้วหนี หรือ Scoot and Shoot โดยเฉพาะ มันสามารถวิ่งเข้าที่ตั้งยิง ปรับตั้งป้อมปืน ยิงกระสุน 4-5 นัดใส่เป้าหมาย และเก็บปืนเพื่อเคลื่อนย้ายออกจากตำแหน่งได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นครับ ซึ่งสำคัญมากในสมรภูมิสมัยใหม่ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกยิงสวนกลับจากเรดาร์ตรวจจับปืนใหญ่ของฝ่ายตรงข้าม ด้วยระยะยิงที่ไกลถึง 53 กิโลเมตรทำให้มันสามารถยิงสนับสนุนจากแนวหลังได้อย่างปลอดภัย Part ที่ 2 The Steel Wall หมวดเกราะและยานรบ มาดูกันที่กำลังรบภาคพื้นดินกันบ้างครับ แม้จะไม่ใช่ของใหม่ล่าสุด แต่ก็เป็นกระดูกสันหลังของหน่วยยานเกราะกัมพูชาเลยทีเดียว Type 59 1 ทหารผ่านศึกผู้เก๋าเกม Type 59 คือรถถังในตำนานของจีน ที่โคลนนิ่งมาจาก T-54 ของโซเวียต แต่รุ่นที่กัมพูชามีคือ Type 59 2 ที่ผ่านการอัปเกรดครั้งใหญ่มาแล้วครับ อาวุธหลักเปลี่ยนจากปืน 100 มิลลิเมตรเดิม มาเป็นปืนใหญ่รถถัง Type 81 ขนาด 15 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นสำเนาของปืน L7 อันโด่งดังของอังกฤษ ทำให้มีอำนาจการยิงสูงขึ้นมาก สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะแบบ APFSDS ได้ เกราะเป็นเกราะเหล็กกล้า Rolled Homogeneous Armor ไม่ได้มีเกราะเสริมพิเศษ เครื่องยนต์ ดีเซล 580 แรงม้า ระบบควบคุมการยิง ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น มีระบบวัดระยะด้วยเลเซอร์ และระบบคอมพิวเตอร์คำนวณการยิงพื้นฐาน แม้ว่า Type 59 2 จะไม่สามารถต่อกรกับรถถังหลักใหม่สมัยใหม่แบบตัวต่อตัวได้ แต่ในบริบทของภูมิภาค มันยังคงเป็นภัยคุกคามต่อยานเกราะแบลและที่หมันดัดแปลงต่างๆ ปืน 105 มิลลิเมตรของมันยังคงมีอำนาจทำลายล้างสูง และเหมาะสำหรับใช้เป็นกำลังหลักในการบุกทะลวง และสนับสนุนทหารราบในสมรภูมิ Part ที่ 3 The Shield หมวดป้องกันภัยทางอากาศ มีหอกแล้วก็ต้องมีโล่ จีนได้มอบระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ช่วยอุดช่องโหว่ให้กับกัมพูชา ทำให้พวกเขาสามารถรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศได้ดีขึ้นอย่างก้าวกระโดด KS-1C หรือ HQ-12 ร่มคุ้มกันพิสัยกลาง ประเภท ระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศพิสัยกลาง นำวิถีด้วยเรดาร์ Semi Active Radar Homing ระยะยิง 7-50 กิโลเมตร เพดานบิน 500 เมตร ถึง 25 กิโลเมตร หรือประมาณ 82,000 ฟุต ระบบเรดาร์ใช้เรดาร์ H200 ที่สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน การมี KS-1C ทำให้กัมพูชามีสิ่งที่เรียกว่า การป้องกันภัยทางอากาศแบบพื้นที่ หรือ Area Air Defense เป็นครั้งแรก จากเดิมที่พึ่งพาแค่ปืนต่อสู้อากาศยาน และจรวดประทับบ่ายิงพิสัยใกล้เท่านั้น มันสามารถสกัดกั้นเครื่องบินรบ เครื่องบินทิ้งระเบิด หรือโดรนที่บินอยู่ในระดับความสูงปานกลางถึงสูงได้ สร้างพื้นที่ปลอดภัย หรือ bubble รอบๆจุดยุทธศาสตร์สำคัญ เช่นเมืองหลวง หรือฐานทัพได้ FN-16 อาวุธปล่อยนำวิถีประทับบ่า ประเภท อาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่อากาศแบบพกพา หรือ MANPADS ระบบนำวิถี หัวนำวิถีอินฟราเรดแบบ All Aspect ที่มีความสามารถในการต่อต้านระบบลวง หรือ flare ได้ดี ระยะยิง 500 เมตร ถึง 6 กิโลเมตร เพดานบิน 10 เมตร ถึง 4 กิโลเมตร FN-16 คือฝันร้ายของเฮลิคอปเตอร์ และอากาศยานที่บินต่ำครับ มันมีความคล่องตัวสูงมาก สามารถพกพาไปกับหน่วยทหารราบขนาดเล็กได้ ใช้เพื่อป้องกันหน่วยภาคพื้นดินจากการโจมตีทางอากาศโดยตรง มันคือโล่เป็นส่วนตัวของทหารราบในสมรภูมิ Part ที่ 4 บทสรุปเชิงยุทธศาสตร์ เมื่อนำภาพทั้งหมดมาต่อกัน เราจะเห็นว่าสิ่งที่จีนมอบให้กัมพูชานั้น ไม่ใช่แค่อาวุธ แต่คือการสร้างระบบกองทัพที่สมบูรณ์ขึ้นมาใหม่ พวกเขามี PHL-03 และ SH-1 เป็นหอกในการโจมตีระยะไกล มี Type 59-II เป็นกำปั้นเหล็กในหน้ากระดาน และมี KS-1C กับ FN-16 เป็นโล่ในการป้องกันภัยทางอากาศ นี่คือการเปลี่ยนแปลงจากกองทัพที่เน้นการป้องกันตัวเองตามแนวชายแดน ไปสู่กองทัพที่มีขีดความสามารถในการป้องปราม และสร้างความสมดุลทางการทหารในระดับภูมิภาคได้อย่างแท้จริง แม้ว่าในทางปฏิบัติ เราอาจจะยังไม่เห็นอาวุธเหล่านี้ถูกนำมาใช้ในความขัดแย้งจริง โดยเหตุผลทางการเมืองที่ซับซ้อน แต่การมีอยู่ของมันในคลังแสง ก็ได้เปลี่ยนสมการความมั่นคงของภูมิภาคนี้ไปแล้วอย่างสิ้นเชิง และคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าอาวุธชิ้นไหนที่จีนมอบให้กัมพูชา คือชิ้นที่น่าจับตามองและมีผลกระทบมากที่สุด ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามชมการเจาะลึกของเรา ถ้าชื่นชอบการวิเคราะห์แบบถึงแก่นแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆ ในตอนต่อไป สวัสดีครับ